เอากันอย่างนี้ ผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมคุณฟังสักนิดหนึ่งที่มาของข่าวนี้มาอย่างไร
ค่ะ
ช้าๆชัดๆเนี่ยนะครับ
อืม
มันเริ่มจากเมื่อสามเมื่อ สักกลางสัปดาห์ที่แล้วนะ กลางสัปดาห์ที่แล้ว เจาะลึกทั่วไทยได้รับข้อมูล ได้ข่าวมาว่า เขาจะมีการตั้งเรื่องตรวจสอบที่ดิน สี่หมื่น ไร่บริเวณปากช่อง เราก็งงๆเหมือนกันนะ เราก็งงๆเหมือนกันว่าใคร จะตั้งเรื่อง ใครจะตรวจสอบ
ที่ดินใครบ้าง
ตรวจสอบที่ดินของใคร
อืม
ตั้ง สี่หมื่น ไร่ปากช่อง ถ้า สี่หมื่น ไร่ปากช่อง มันโดนกันทั้งปากช่องมั้ง
อืม
ประมาณนั้น โอเค ประมาณนั้น จากนั้นก็ เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการ สืบค้นข้อมูล จนกระทั่งได้ข้อมูลดังต่อไปนี้ นะโอเค ไปกันทีละช็อตทีละฉากช้าๆชัดๆนั่นนะครับ ไอ้ตรงที่ดิน สี่หมื่น ไร่เนี่ยที่มามันมาจากตรงนี้ และทำไมเด็กผู้กองก็คือธนดลเนี่ยแหละ ตั้งเรื่องจะเช็คบิล มันต้องเริ่มจากวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก ก่อน
เดี๋ยวย้อนไปไกลมากนะ
ย้อนไกลย้อนไกล
สองห้าศูนย์หก นะ แปด ตุลา สองห้าศูนย์หก
สองพันห้าร้อยหก สองห้าศูนย์หก นะครับ
ค่ะ ยังไม่เกิดด้วยอืม
วันนั้น
วันนั้นครม.มีมติให้กรมประชาสงเคราะห์ ซึ่งปัจจุบันก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ครม.มีมติให้กรมประชาสงเคราะห์ในสมัยนั้นนำพื้นที่ป่าปากช่องหมูสี ป่าโครงการรถไฟมวกเหล็ก สีคิ้ว อำเภอปากช่อง มาใช้จัดตั้งเป็นนิคมสร้างตนเอง
ที่เขาเรียกกันว่านิคมลำตะคองนั่นแหละ
ค่ะ
ขยับมาอีกที สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จึงมีการ take action ตามมติครม.เมื่อปี สองห้าศูนย์หก
ค่ะ
วันนั้น
จอมพลถนอมกิติขจรนะคะ ได้ออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ให้มีการจัดตั้งนิคมสร้างตนเองในอำเภอปากช่อง โดยมีแผนที่แนบท้ายกำหนดเนื้อที่นิคมเอาไว้ สองแสนแปดหมื่น ไร่ด้วยกันค่ะ
จำไว้นะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ประกาศคณะปฏิวัติ
จัดตั้ง
แผนที่แนบท้าย
นิคมสร้างตนเอง
แล้วก็จำตัวเลข
อืม
สองแสนแปดหมื่น ไร่ไว้นะครับ โอเค
ต่อมา
ขยับมาอีกที สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ค่ะ คณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นมีมติห้ามหน่วยงานต่างๆ ที่กำลังดำเนินการจัดที่ดินขยายพื้นที่ดำเนินการ ยกเว้นการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม แปลว่าอะไรคะ อืม
คืออย่างนี้ไอ้การจัดที่ดินของหน่วยงานรัฐเนี่ยมันมีหลากหลายหน่วย แล้วก็หลากหลายรูปแบบ
ค่ะ อืม
จัดที่ดินเพื่อ ปฏิรูปที่ดิน จัดที่รูปที่ดินเพื่อเป็นนิคมสร้างตนเอง จัดรูปที่ดินเพื่อเอาเยอะแยะกันไปหมดเลยนะครับแต่คราวนี้มันมีลูกมั่วมีมีบางหน่วยงานอาศัยลูกชุลมุน
เกษตรกรอืม อ๋อ ที่เขากำลังจัดที่ดินกันอยู่จัดบ้าง
ขยาย
ขยายพื้นที่ตัวเองบ้าง
ตีเนียนขยายพื้นที่ประมาณนั้นดังนั้น
อืม
สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบหก สมัยนั้นครม.
ครม.เลยออกมาเบรก
จึงเบรกเลยเฮ้ย
อย่ามั่ว
ใครที่ได้รับอนุมัติให้ไปจัดที่ดินไม่ว่าเป็นจัดรูปที่ดินในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เช่นจัดรูปที่ดินเพื่อทำเป็นนิคมสร้างตนเองอย่ามั่วอย่าขยายพื้นที่
ให้จัดในกรอบ
ดำเนินการออกไปนะ
ให้จัดอยู่ในกรอบที่ได้รับ
ยกเว้นจะปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นข้อยกเว้น
อ่า
ขยับมาอีกที สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก
จังหวัดนครราชสีมาได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแนวเขตนิคมโดยระบุว่าแผนที่แนบท้ายประกาศคณะปฏิวัติเมื่อ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ไม่ชัดเจน
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
ไปแปลว่าอะไรเออ
เริ่มละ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 
อืม
จากปีหนึ่งห้า ที่ประกาศตั้งนิคม กำหนดเนื้อที่ไว้ สองแสนแปด สองแสนแปดหมื่น
ค่ะ
ไร่
อืม
มาอีกที สองพันห้าร้อยสามสิบหก ระดับจังหวัดนะโคราชนะ เขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแนวเขตนิคมเขาบอกว่าไอ้แผนที่สมัยปีหนึ่งห้าไม่มันมันไม่ชัดอ่าไม่ชัดก็ไม่ชัด
อ่าไม่ชัดเจน อ่าความชัดแล้วไงต่อ
มาอีกที สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
จังหวัดนครราชสีมาได้มีการปรับปรุงคณะกรรมการตรวจสอบแนวเขตพื้นที่นิคมโดยให้หัวหน้าสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาเป็นหัวหน้า
ก็คือหัวหน้าสปก.ประจำจังหวัดนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เป็นหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบแนวเขตนิคมนั่นแหละ
ค่ะ
สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
คณะกรรมการตรวจสอบแนวเขตนิคมได้มีมติกำหนดเขตนิคมใหม่ฟังนะกำหนดเขตนิคมใหม่มีเนื้อที่เพิ่มขึ้น สี่หมื่นหกพัน ไร่จากเดิม สองแสนแปดหมื่น ไร่กลายเป็น สามแสนสองหมื่นหกพัน ไร่
ตั้งข้อสังเกตนะ แผนที่ แสดงพื้นที่แสดงเนื้อที่นิคมมันเป็นแผนที่แนบท้ายประกาศคณะปฏิวัติซึ่งมีผลเป็นกฎหมายฉบับหนึ่ง นั่นก็คือ สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คณะกรรมการที่แต่งตั้ง โดยจังหวัดโคราชในระดับจังหวัดสามารถกำหนดเขตนิคมขึ้นมาใหม่แล้วเนื้อที่มันก็เพิ่มขึ้นไอ้ สี่หมื่นหกพัน หกพัน ไร่ที่งอกนี่แหละมันจึงเป็นที่มาของการที่ท่านดลก็บอกเขาจะไปตรวจสอบไง
อืม
โอเค อ่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมประชาสงเคราะห์ก็ยึดแนวเขตนิคมใหม่ที่มันมีที่งอกขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นหลักในการออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือที่เรียกกันว่านคสามให้แก่สมาชิกนิคม
โอเค โอเค ประเด็นของกฎหมายที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ กฎหมายเขาเปิดช่อง ใครทำประโยชน์ครบห้าปีไปขอนคสามได้
ค่ะ
ถือครองนคสามครบห้าปี ก็สามารถที่จะขอแปลงเป็นโฉนดได้
อ่าไปออกเป็นโฉนดได้
แน่
แค่แค่สิบปีอืม
แน่โอเค
อืม
เมื่อนคสามแปลงเป็นโฉนดได้ มันก็ถูกนำไป จำหน่ายจ่ายโอนระเบิดระเบ้อ
อืมก็เป็นโฉนดแล้วเนี่ย
ใครซื้อมือท้ายๆและเพิ่งรู้ว่า มัน ออกโดยอิงนคสามที่ โอ้ว่ากันไปประมาณไอ้ สี่หมื่นหกพัน ไร่นี่แหละธนดลเขาบอกว่าเด็กผู้กองเขาบอกว่า
เขาจะไปตรวจสอบ
มันล้ำเข้ามาในที่ของสปก.
อืม
เขาจะทวงคืน
เขาจะทวงคืนอืม
โอเคต่อไปนี้คือประเด็นต่อต่อไปนี้คือประเด็น
อ่าเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆจะยึดแนวเขตนิคมตามประกาศคณะปฏิวัติ
ต่อไปนี้คือประเด็น
สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือแนวเขตนิคมที่กำหนดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นหลักจะเอาหลักไหนถ้าหลักเดิมก็
อืม
สองแสนแปดหมื่น ถ้าหลักใหม่มันก็ที่งอกขึ้นมาอีก สี่หมื่นหกพัน จะเอาหลักไหน
อืม อืม
เอาให้ชัดอืม
อืม
สอง จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่มีการออกนคสามตามแนวเขตนิคมใหม่ถึงปัจจุบันมีการออกโฉนดโดยใช้นคสามนคสามเป็นหลักฐานหรือไม่และจำนวนเท่าไหร่
ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นประเด็นนะ ตรงนี้มันก็เป็นประเด็นนะ
อืม
ผมจะขออนุญาตข้ามๆไปสักนิดหนึ่งที่จริงผมมีประกาศคณะปฏิวัติ
ค่ะ ฉบับที่สามห้าหนึ่ง
ฉบับ สามห้าหนึ่งแต่เพื่อประหยัดเวลาผมจะไม่นำขึ้นจอ
มีหลักฐาน
ผมมีแผนที่แนบท้ายประกาศคณะปฏิวัติ
เมื่อสิบสามธันวาหนึ่งห้าอืม
ไม่นำขึ้นจอ มติครม.สิบสองเมษายนสองห้าสองหกก็มี
ค่ะ
สาระเป็นอย่างไร ขอข้าม ไปโฟกัสตรงนี้ดีกว่า
แผนที่
ไปโฟกัสแผนที่เอาขึ้นจอเลย โอเค อธิบายกันนิดหนึ่งอธิบายกันนิดหนึ่งพอเห็นไหมเออ อุ้ยนี่เขาเร่งทุกสีเลยนี่
อืม เราจะให้ดูเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงใช่ไหม
จริงๆจะให้ดูเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงให้เร่งสีเฉพาะน้ำเงินกับแดง
เขียวมันก็มาเด่นด้วย
นี่ผมเข้าใจว่าเขาเร่งมันทุกสีเลย
อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันเราจะไล่ตะเข็บตะเข็บแดงแล้วกันดูพอเห็นอยู่ตะเข็บแดง
โอเคโอเคเอากันอย่างนี้ เราเริ่มจากเราเริ่มจากเส้นสีน้ำเงินก่อน
อ่ะดูสีน้ำเงินก่อนอืม
เส้นสีน้ำเงินเห็นไหมครับไม่เห็น
มันซ้อนกันไปไง
ซ้อนกัน
อืม ฮะ มันซ้อนตรงสีเขียวว่าส่วนใหญ่พูดตรงๆนะถ้าดูสีน้ำเงินนะมันจะทับซ้อนกับเส้นสีเขียวว่ามันจะเกือบเกือบซ้อนกันอืม
ไม่เป็นไร ก็ถ้าเร่งสีน้ำเงินมันก็จะไปกลบสีเขียวใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรจินตนาการตามหมาแก่ก็แล้วกันนะฟังปากหมาแก่ก็แล้วกันนะแล้วดูแผนที่บนจอประกอบนะ
อืม ประกอบ อืม
เส้นสีน้ำเงิน คือแนวเขตนิคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กำหนดโดยแผนที่แนบท้ายประกาศคณะปฏิวัติโอเค
ค่ะ
เส้นสีแดงแนวเขตนิคมที่กำหนดขึ้นมาใหม่ที่ขีดขึ้นมาใหม่โดยคณะกรรมการระดับจังหวัดโคราช
อืม
ขีดขึ้นมาใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เห็นเส้นสีแดงใช่ไหมครับ
มันจะงอกเพิ่มจากเดิมเห็นไหมมันจะมีหลายพื้นที่ที่แบบงอกเพิ่มมา
เห็นไหมเห็นไหม
ที่เป็นแบบมีเฉพาะขอบแดงๆนั่นคืองอกเพิ่มมาใหม่
เอาเป็นว่าเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเขียวเกือบจะเป็นเส้นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นเส้นสีน้ำเงินก็สังเกตเส้นสีเขียว
มันจะอยู่แนวเดียวกันแนวใกล้เคียงแนวใกล้เคียง
โอเคนะโอเคนะ จากนั้นก็ดูแนว
เส้นสีแดง
เขตเส้นสีแดง
ที่มันงอกออกมานะคะทั้งสองด้านเลยเห็นไหมคะ
เห็นนะเห็นนะ
พื้นที่ที่งอกออกมาตามขอบ
เห็นนะเห็นนะ
ตะเข็บสีแดงนั่นคือพื้นที่ที่งอกเพิ่มขึ้นมา
ส่วนหนึ่งมันไปล้ำที่สปก.จึงกลายเป็นประเด็นที่
ธนดล
เด็กผู้กองเขาก็ประกาศ
ทวงคืน
จะทวงคืน
ที่สปก.กลับคืนมา
ทีนี้ทีนี้ไอ้ที่ไปทับสปก.แล้วก็จะทวงคืนนั้นมันจะไปโดนอะไรจะไปโดนสนามแข่งรถจะไปโดนสนามกอล์ฟจะไปโดนรีสอร์ทจะไปโดนหมู่บ้านจัดสรร ของใครอะไรอย่างไรมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง กราบเรียนคุณอนุทินด้วยความเคารพจริงๆนะก็คือเราก็ได้ข่าวว่าเขาจะเช็คบิลกันดังนี้เขาจะตรวจสอบกันดังนี้ไอ้เรื่องสี่หมื่นไร่ แต่คราวนี้เพื่อให้ เพื่อตอบประตูฝาโลงให้มันชัดเจนไปเลยเราก็ต้องขอ สัมภาษณ์เด็กของผู้กองก็คือธนดลถามธนดลเขาตรงๆคุณจะเข้าไปตรวจสอบสี่หมื่นไร่จริงหรือไม่คุณอธิบายกันนิดนึงสิไอ้สี่หมื่นไร่ของคุณเนี่ยพิกัดมันอยู่แถวไหนบริเวณไหนมันจะได้จินตนาการออก แกก็แกก็เรียงเรื่องแกก็ไล่เลยมันอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่อยู่ขนงพระส่วนใหญ่อยู่ตรงนั้นตรงนี้เราก็ย้อนถามเอ๊ะ ถ้าตรงนั้นมันก็โดนสนามแข่งรถโดนสนามกอล์ฟอะดิ แกก็บอกว่าใช่เอ้า
อืมแกก็บอกโดนบางส่วน
อืม
โดนบางส่วนอืม
นะโอเค นะโอเคใจเย็นๆคุณอนุทิน นะที่มามันก็เป็นแค่นี้เอง